เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ใช่ คุยว่ายังไงดีเรา ฮะคุยว่ายังไงดีว้าว เด็กจะยืนตลอดเลย โอ้โอ้เด็กจะยืนตลอดเลยโอ้ยเด็กจะยืนเด็กจะยืนเด็กไม่นั่ง มันเป็นยังไงลูก อะไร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  รักไหม รักจังเลยรักกันรักกันนะ รักกันรักกันนะครับ จะยืนเหรอลูก โอ้ยทุกคนเด็กไม่ยอมนั่ง เออ ดูแล้วดูหัวตั้งอ่ะลูกหัวลูกตั้งเห็นไหม